กอดสุดท้าย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเฟิร์น เกิดขึ้นเมื่อสมัยคุณเฟิร์นเรียนอยู่ม สาม คุณเฟิร์นเล่าว่าเฟิร์นได้รู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่อัด พี่อัดเพิ่งย้ายเข้ามาเรียนม หก แล้วเขาก็ตามจีบเฟิร์นมาตลอดเวลาหนึ่งเดือน ซึ่งเฟิร์นก็ไม่เคยมีแฟนมาก่อนด้วย เลยยังไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้ แต่ก็ลองคุยๆดูไปเรื่อยๆ ซึ่งพี่เขาก็ดีกับเฟิร์นค่ะ พอถึงช่วงปีใหม่ เฟิร์นก็ไปส่งท้ายปีเก่ากับพี่เขาที่วัด คือไปสวดมนต์ข้ามปีกัน พอตอนกลับอยู่ๆพี่เขาพูดประมาณว่า ถ้าไม่มีเฟิร์นพี่ยอมตายดีกว่า คือตอนนั้นเฟิร์นก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะยังเด็กไม่ค่อยเข้าใจความรักเท่าไหร่ พอเวลาผ่านไปพี่อัดก็ได้พาเฟิร์นไปให้ครอบครัวเขารู้จัก และเฟิร์นก็เข้ากับครอบครัวพี่เขาได้ดีค่ะ พี่อัดก็ดูภูมิใจและดีใจที่ได้พาเฟิร์นมาที่บ้านมากๆ เฟิร์นก็คุยคุยกับพี่อัดมาได้ประมาณเจ็ดเดือนแล้ว แต่เฟิร์นไม่รู้คิดยังไง กลับรู้สึกว่าตัวเองไม่อยากมีแฟน ยังอยากสนุกกับเพื่อนๆมากกว่า เลยบอกพี่เขาไปว่า เราเป็นแค่พี่น้องกันดีกว่านะคะ ตอนนั้นพี่อัดเขาร้องไห้ออกมาเลย และบอกว่า พี่คงอยู่ไม่ได้ ตอนนั้นเฟิร์นก็งงๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรอีกนั่นแหละ และเราก็เริ่มห่างๆกัน ประจวบกับเข้าช่วงปิดเทอมพอดี เฟิร์นคิดว่าถ้าไม่ได้เจอกัน พี่เขาก็คงลืมเฟิร์นเอง จนช่วงปลายปลายมีนา พี่อัดโทรมาชวนเฟิร์นว่า สงกรานต์ปีนี้เฟิร์นมาเล่นน้ำกับพี่ได้ไหม เฟิร์นจำไม่ได้ว่าตัวเองตอบไปว่ายังไง แต่เท่าที่จำได้คือประมาณว่า ไม่ไป ไม่อยากเจอ ผ่านไปประมาณ สามสี่ วัน พี่เขาก็โทรมาตลอด แต่เฟิร์นก็ไม่ได้รับโทรศัพท์พี่เขาเลย จนประมาณช่วงดึกๆ แม่ของพี่อัดโทรมา บอกว่า อัดเสียแล้วนะ อัดขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปกินเหล้าบนเขา แล้วขากลับมีรถกระบะฝ่าไฟแดง ชนรถอัดเสียชีวิตคาที่ ส่วนเพื่อนอัดที่ไปด้วยกันก็ไปเสียที่โรงพยาบาล ตอนนั้นเฟิร์นสับสน งงไปหมด แต่ไม่ร้องไห้นะ เพราะร้องไม่ออก เฟิร์นรีบไปเล่าให้แม่ฟัง แม่เฟิร์นบอกให้ไปงานศพพี่เขาด้วย ให้ไปช่วยงาน วันรดน้ำศพ เฟิร์นไม่กล้าเดินไปดูศพพี่อัดเลยค่ะ แต่เพื่อนๆพี่อัดก็ขอให้เฟิร์นไปรดน้ำศพพี่อัดหน่อย ให้พี่อัดได้รับรู้ว่าเฟิร์นมาส่งเขา เฟิร์นก็ไปรดน้ำศพพี่อัดค่ะ พอเห็นหน้าพี่อัด เฟิร์นก็เรียกชื่อพี่อัดออกมาเองโดยอัตโนมัติเลย แต่เฟิร์นร้องไห้ไม่ออก มันจุก มันแน่นยังไงบอกไม่ถูกเลยค่ะ เฟิร์นไปช่วยงานศพจนถึงวันเผา แม่พี่อัดมาขอให้เฟิร์นเป็นคนถือรูปตอนวนรอบเมรุ และเป็นคนถือรูปนำทางพี่เขากลับบ้านด้วย จนถึงวันสงกรานต์แม่พี่อัดมารับเฟิร์นไปทำบุญด้วยกัน เฟิร์นก็ไปค่ะ พอไปถึงที่วัด ขณะที่เฟิร์นกำลังทำบุญกรวดน้ำอยู่ จู่ๆมีป้าคนหนึ่งที่มาทำบุญ ซึ่งก็ไม่ได้รู้จักกันกับเฟิร์นเลยนะคะ เขานั่งร้องไห้ แล้วก็เข้ามากอดเฟิร์น แล้วพูดว่า อยากกอดแบบนี้มานานแล้ว ฝากแม่ด้วยนะ ขอโทษที่พี่ดูแลเฟิร์นไม่ได้ เป็นพี่ชายให้เฟิร์นไม่ได้อีกแล้ว แล้วป้าเขาก็หันไปหาแม่พี่อัด แล้วพูดว่า ผมขอโทษที่ไม่ได้บวชให้ ขอโทษที่สร้างแต่ความวุ่นวาย แม่อย่าร้องไห้อีกเลยนะ แล้วก็ขออโหสิกรรม พอแม่พี่อัดบอกอโหสิกรรมให้ ก็เหมือนว่าพี่อัดก็ออกจากร่างป้าคนนั้นไป สิ่งที่เกิดขึ้นเหลือเชื่อมากๆ ถึงตรงนี้ทั้งเฟิร์นและแม่พี่อัดก็ร้องไห้ออกมาเลยค่ะ จากนั้นหลวงตาก็รดน้ำมนต์ให้ แล้วบอกว่า เขาไม่ไปไหนหรอก ถ้าเราทุกคนยังเรียกเขามา ไม่ต้องเรียกเขาแล้ว ทำใจให้สบาย เรื่องนี้อาจจะไม่ได้น่ากลัวมากนะคะ แต่สำหรับเฟิร์นมันคือเรื่องที่เป็นปมฝังใจ เฟิร์นรู้สึกมาตลอดว่าเฟิร์นเป็นคนผิด ถ้าเฟิร์นไม่ไปปฏิเสธพี่เขา เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิด เฟิร์นเสียดายวันเวลาดีๆ เรื่องดีๆที่พี่เขาทำให้ ฝากให้ทุกคนที่ได้อ่าน ดูแลและใส่ใจความรู้สึกของคนที่เขารักเราด้วยนะคะ เพราะเราจะไม่มีทางรู้ว่าวันไหนที่เขาจะจากเราไป บางทีเราอาจจะเสียเขาไปแบบไม่มีวันกลับมาเลยก็ได้